พุทธวจนะ ผู้ใดเห็นปฏิจจสมุปบาท ผู้นั้นเห็นธรรม ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นเห็นปฏิจจสมุปบาท ผู้ใดแลเห็นธรรม ผู้นั้นเห็นเรา ผู้ใดเห็นเรา ผู้นั้นเห็นธรรม อานนท์ ความคิดอาจมีแก่พวกเธออย่างนี้ว่า ธรรมวินัยของพวกเรามีพระศาสดาล่วงลับไปแล้ว พวกเราไม่มีพระศาสดาดังนี้ อานนท์ พวกเธออย่าคิดอย่างนั้น อานนท์ ธรรมะก็ดี วินัยก็ดี ที่เราแสดงแล้ว บัญญัติแล้ว แก่พวกเธอทั้งหลาย ธรรมวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลาย โดยการล่วงไปแห่งเรา บทสวดอานาปานสติ หมวดกายานุปัสสนา ภิกษุทั้งหลาย อานาปานสติอันบุคคลเจริญแล้วอย่างไร ทำให้มากแล้วอย่างไร จึงทำสติปัฏฐานทั้งสี่ให้บริบูรณ์ได้ ภิกษุทั้งหลาย สมัยใดภิกษุ เมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้ายาว เมื่อหายใจออกยาวก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกยาว เมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้าสั้น เมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกสั้น ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจเข้า ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจออก ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำกายสังขารให้ระงับหายใจเข้า ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำกายสังขารให้ระงับหายใจออก ภิกษุทั้งหลาย สมัยนั้นภิกษุนั้นชื่อว่าเป็นผู้เห็นกายในกายอยู่เป็นประจำ มีความเพียรเผากิเลส มีสัมปชัญญะ มีสติ นำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ ภิกษุทั้งหลาย เราย่อมกล่าวลมหายใจเข้าและลมหายใจออกว่าเป็นกายอันหนึ่งอันหนึ่งในกายทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ภิกษุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้เห็นกายในกายอยู่เป็นประจำ มีความเพียรเผากิเลส มีสัมปชัญญะ มีสติ นำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ในสมัยนั้น บทสวดปฏิจจสมุปบาท Idha bhikkhave ariyasāvako paṭiccasamuppādaññeva sādhukaṃ yoniso manasikaroti. ภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ย่อมกระทำไว้ในใจโดยแยบคายเป็นอย่างดี ซึ่งปฏิจจสมุปบาทนั่นเทียวดังนี้ว่า Imasmiṃ sati idaṃ hoti. เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมมี Imassuppādā idaṃ uppajjati. เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น Imasmiṃ asati idaṃ na hoti. เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี Imassa nirodhā idaṃ nirujjhati. เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป ยะทิทัง ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ อวิชชาปัจจยา สังขารา เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลาย Saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ เพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ Viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป Nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสฬายตนะ Saḷāyatanapaccayā phasso เพราะมีสฬายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ Phassapaccayā vedanā เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา Vedanāpaccayā taṇhā เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา Taṇhāpaccayā upādānaṃ เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทาน Upādānapaccayā bhavo เพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ Bhavapaccayā jāti เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ Jātipaccayā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā sambhavanti เพราะมีชาติเป็นปัจจัย ชรามรณะ โสกปริเทวทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลาย จึงเกิดขึ้นครบถ้วน Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa samudayo hoti. ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ Avijjāya tveva asesavirāganirodhā saṅkhāranirodho เพราะความจางคลายดับไป โดยไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั่นเทียวจึงมีความดับแห่งสังขาร Saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho เพราะมีความดับแห่งสังขาร จึงมีความดับแห่งวิญญาณ Viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho เพราะมีความดับแห่งวิญญาณจึงมีความดับแห่งนามรูป Nāmarūpanirodhā saḷāyatananirodho เพราะมีความดับแห่งนามรูปจึงมีความดับแห่งสฬายตนะ Saḷāyatananirodhā phassanirodho เพราะมีความดับแห่งสฬายตนะ จึงมีความดับแห่งผัสสะ Phassanirodhā vedanānirodho เพราะมีความดับแห่งผัสสะจึงมีความดับแห่งเวทนา Vedanānirodhā taṇhānirodho เพราะมีความดับแห่งเวทนาจึงมีความดับแห่งตัณหา Taṇhānirodhā upādānanirodho เพราะมีความดับแห่งตัณหา จึงมีความดับแห่งอุปาทาน Upādānanirodhā bhavanirodho เพราะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพ Bhavanirodhā jātinirodho เพราะมีความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติ Jātinirodhā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā nirujjhanti เพราะมีความดับแห่งชาตินั้นแล ชรามรณะ โสกปริเทวทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้น Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa nirodho hotīti. ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ดังนี้ พุทธวจนะ สาธุ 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 ครับผม